สวัสดีครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักนะครับเรามาพบกับครูตั้มใน อี พี ที่สองนะครับในวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องชีวิตและครอบครัวนะครับก่อนจะไปดูเนื้อหาข้างในมาดูเนื้อหาแรกกันเลยนะครับ สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างครับ บางครอบครัวเนี่ยอาจจะอยู่กันแบบแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับอาจจะเป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับครอบครัวเดี่ยวมีใครบ้างนะครับครอบครัวเดี่ยวก็จะมีนะครับครูจะทำให้ดูครอบครัวเดี่ยวก็จะมีพ่อแม่และก็ลูกนะครับหรืออาจจะมีครอบครัวข้ามรุ่นก็คือมีคุณตาคุณยายและก็หลานนะครับครอบครัวเดี่ยวอีกแบบหนึ่งก็คือมีแม่ลูกแล้วก็คู่ชีวิตของแม่นะครับคู่ชีวิตของแม่อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับครอบครัวเดี่ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อลูกและก็คู่ชีวิตของพ่อนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูเนื้อหาต่อกันเลยครอบครัวเดียวนะครับบางคนบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีแค่แม่กับลูกนะครับหรือบางครอบครัวอาจจะมีพ่อแม่เดี่ยวนะครับก็คือมีพ่ออยู่กับลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับครอบครัวของเรานะไม่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวแบบใดเราก็สามารถมีความสุขได้ถูกต้องไหมครับนักเรียนนะครับขึ้นอยู่กับผู้นำครอบครัวที่ดีของเรานะครับสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยมีหลายรูปแบบเหมือนเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับเราอาศัยอยู่ในบ้านแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะมีสมาชิกที่แตกต่างกันเช่นอาจจะมีพ่อแม่ลูกอาจจะมีพ่อกับลูกแม่กับลูกหรืออาจจะมีปู่ย่ากับหลานหรือว่ายายตากับหลานนะครับหรืออาจจะมีผู้ปกครองนะครับกับเด็กนะผู้ปกครองกับเด็กตรงนี้ก็คือมีลุงกับป้าแล้วก็มีตัวนักเรียนนะครับหรือบางครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอาศัยอยู่ด้วยนะครับหรือบางครอบครัวสมาชิกครอบครัวเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยพ่อลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อหรืออาจจะเป็นแม่ลูกและผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นะครับในรูปตรงนี้เนี่ยถ้าอยู่ร่วมกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับต่อไปความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ครอบครัวเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคน ซึ่งเกี่ยวข้องเป็นญาติกันหรือไม่เป็นญาติกันก็ได้ และทุกคนในครอบครัวนะครับสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยความรักและความผูกพันที่มีให้แก่กันนะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยสามารถแสดงความรักความผูกพันต่อกันได้หลายอย่างได้หลายแบบนะครับ และสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันสิ่งของให้กันให้ความช่วยเหลือนะครับ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน น้องทำผิดพี่ก็ต้องให้อภัยบ้างนะครับ มันอยู่ร่วมกันเนี่ยพี่อยากดูซีรีส์ นะครับ น้องอยากดูการ์ตูนเราก็แบ่งปันแบ่งช่วงเวลากันดูนะครับ เพื่อ เพื่อความรักและความผูกพันในครอบครัวนะครับ การแบ่งนะครับในครอบครัวเนี่ย ลักษณะเพศของครอบครัวในแต่ละครอบครัวเนี่ย มันจะคล้ายๆกันนะครับ เพศชายก็จะมีรูปร่างที่ แข็งแรงนะครับ สามารถช่วยยกของสิ่งต่างๆได้ ส่วนแม่ นะครับ ก็จะมีหน้าที่ทำครัวทำอาหารทำงานบ้านต่างๆนะครับ เราเป็นนักเรียนเราก็มีหน้าที่เรียนและช่วยผู้ปกครองแบ่งเบาภาระต่างๆนะครับ เช่นช่วยทำงานบ้านบ้างนะครับ เอ่อ เวลาพ่อผู้ปกครองกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆแล้วก็เอาน้ำให้พ่อแม่ทานนะครับ พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญของการดูแลครอบครัวนะครับ การแสดงความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว พ่อแม่หรือผู้ปกครองควรดูแลเลี้ยงดูลูกด้วยความรักอบรมสั่งสอนนะครับ นี่คือหน้าที่หลักของพ่อแม่ผู้ปกครองของเรา นะครับ อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะครับ กล่าวชมเชยเมื่อลูกทำความดี ญาติผู้ใหญ่มีหน้าที่ทำอะไรครับ อบรมสั่งสอนลูกหลานรวมทั้งให้ความรักและความเมตตาแก่ลูกหลาน ส่วนลูกกับหลานก็คือมีหน้าที่เชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตนช่วยทำงานบ้านนะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่ารักมากของนักเรียนลูกๆทุกคนนะ ต่อไปครับ การเข้าใจตนเองนะ การเข้าใจตนเองนักเรียนลองดูรูปภาพครับ เด็กชายดีเรกกับเด็กชายตุลา สองภาพนี้เป็นยังไง นะครับ สังเกตเด็กทั้งสองคนนี้แล้วบอกว่าเด็กทั้งสองคนมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ดูเลยนะครับ เด็กชายดีเรกมีรูปร่างลักษณะยังไงครับ ตอบพร้อมกันเลย มีรูปร่างลักษณะอ้วน นะครับ ส่วนเด็กชายตุลานะครับ มีลักษณะรูปร่าง สมส่วนนะครับ ไม่อ้วนไม่ผอมนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของเด็กที่มีนะครับ เหมือนกันกับในครอบครัวของเรานะครับ เราต้องมีความภาคภูมิใจในตนเองถึงเราจะอยู่ในลักษณะแบบไหนเราอยู่ในครอบครัวแบบไหนนะครับความภาคภูมิใจในตนเองเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดี ต่อตนเองนะครับเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเองซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาและฐานะ บางคนบางครอบครัวอาจจะมีฐานะร่ำรวยบางครอบครัวอาจจะมีฐานะพออยู่พอกินบางครอบครัวอาจจะมีอยู่อยู่ในฐานะที่ยากจนลำบาก แต่ไม่เกี่ยวกันนะครับจะขึ้นอยู่กับการทำความดีการรู้จักยกย่องให้เกียรติตนเองและผู้อื่นไม่ดูถูก นะครับดูหมิ่นตนเองและผู้อื่น ลักษณะของนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนลองดู เหมือนดูในรูปภาพตรงนี้นะครับมีอยู่สองคนนะครับ มีรูปร่างอ้วน นะครับรูปร่างลักษณะของคนแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันก็คืออ้วนผอมหรือว่าร่างกายสมส่วน มีนิสัยยังไงครับร่าเริง ขี้โกรธนะครับขี้โมโหหงุดหงิดง่ายอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะครับเป็นนิสัยที่ดีหรือไม่ดี ความชอบของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบวาดภาพบางคนชอบเรียนวิชาต่างๆที่แตกต่างกันบางคนชอบวิชาภาษาไทยบางคนชอบวิชาอังกฤษบางคนชอบวิชาคณิตนะครับ บางเรื่องของการเล่นกีฬาบางคนเล่นกีฬาไม่เก่งแต่เรียนหนังสือเก่งบางคนเรียนกีฬาเอ่อขออภัยครับบางคนเล่นกีฬาเก่งแต่ เรียนอาจจะค่อนข้างอ่อนก็ ความสามารถในแต่ละ บุคคลไม่เหมือนกันเราต้องพึงพอใจนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจในตนเอง นะครับ เราเป็นคนใจดีไหมเราเป็นคนขยันไหมเราขี้อายหรือเปล่ามีความมั่นใจในตนเองไหมนะครับความแตกต่างของแต่ละคนทำให้เรามีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ทำให้เรามีความเพราะฉะนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตนเองที่แตกต่างกันและเราก็ต้องควรพัฒนา สิ่งที่เราไม่ภาคภูมิใจในตนเองเช่นเรื่องของ การวาดภาพยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวาดภาพเนี่ยบางคนวาดภาพสวยงามบางคนวาดก็ไม่เหมือนกับของจริงเราก็ต้องภูมิใจในตนเองที่เราวาดได้นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องไปฝึกฝนต่อพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับนักเรียนลองสังเกตซิว่าแต่ละคนมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเห็นไหมลักษณะที่แตกต่างกันผมยาวผมหยิกผมสั้นนะครับอ้วนผอมนะ เราไปดูกันต่อเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลักษณะที่ดีนะครับเราจงมองหาเอาลักษณะลักษณะขออภัยนะครับเราจงมองหาเอาลักษณะที่ดีของคนอื่นนะครับเป็นสิ่งที่เรา ชื่นชอบและภาคภูมิใจเช่นอารมณ์กิริยา มารยาทนะครับเรียบร้อยขยันพูดจาไพเราะ ลักษณะที่ดีของคนเรานะครับมีหลายอย่างนะครับเช่นเชื่อมั่นในตนเองนะครับชอบริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ยเป็นนักประดิษฐ์นะครับขยัน ใจเย็นอดทนนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกในแง่ดี สนุกสนานนะครับ กล้าแสดงออกประหยัดซื่อสัตย์รักความสะอาดชอบช่วยเหลือผู้อื่น อารมณ์ดีมีวินัยตรงต่อเวลา พวกนี้คือลักษณะที่ดีของคนเรานะครับ เราควรจะมองแต่สิ่งที่ดีของผู้อื่นนะครับ นักเรียนนะ ต่อไปครับตัวอย่างที่เราควรแก้ไขนะครับ ไม่ถึงกับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ลักษณะที่ควรแก้ไขอะไรบ้าง มีนิสัยที่ก้าวร้าวนะครับ ก้าวร้าว ขี้อาย อิจฉา พูดโกหกนะ เฉื่อยชา ชอบพูดจาหยาบคาย ชอบแกล้งผู้อื่น ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ไม่สนใจสิ่งต่างๆ คิดจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ อารมณ์ร้อนนะครับ เพื่อนถ้าว่าอะไรหยอกล้ออะไรไม่ได้เลย ไม่กล้าแสดงออก ครูให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนก็ไม่กล้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ เราควรจะแก้ไข น้อยใจ ใจน้อยนะครับ ชอบทะเลาะวิวาทนะ มองแต่สิ่งที่ไม่ดีของผู้อื่นนะครับ ขี้เกียจ ดื้อ โกรธง่าย ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะแก้ไขเร่งด่วนนะครับผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ จะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และจะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จนะครับ ทั้งด้านการเรียนและการอยู่ร่วมกันในสังคม ความภาคภูมิใจในตนเองทำให้เรารู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่า เราจึงควรรักษาและเสริมสร้างลักษณะที่ดีให้คงอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ครูยกตัวอย่างเหมือนคุณครูพูดกับนักเรียน นักเรียนจะเสริมสร้างลักษณะที่ดีและปรับปรุงลักษณะที่ควรแก้ไขของตนเองอย่างไรบ้างนะครับ เด็กผู้หญิงก็พูดว่าหนูจะไม่ดื้อค่ะ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หนูจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะนะครับ ผู้ชายก็ตอบต่อไปว่าผมจะไม่แกล้งเพื่อนอีกแล้วครับ ผมจะช่วยเพื่อนทำความสะอาดครับนะครับ นี่คือการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในสิ่งที่ดีนี่ก็คือเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาในบทนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำเนื้อหาดูเนื้อหาเรื่องนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรียนทำในแบบฝึกหัดนะครับ เรื่องชีวิตและครอบครัวนะครับ แล้วก็ฝากนักเรียนผู้ปกครองกดติดตามที่ปุ่มด้านล่างนะครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ชั่วโมงนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย